ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาหิมะซีหลิงนะคะ อยู่ที่เฉิงตูประเทศจีน ไอ้นี่นั่งจากบนระเบียงห้องนะ มองลงไปอยู่ข้างล่างแบบเป็นหิมะแบบอย่างนี้เลย ตอนนี้ล่ะ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งที่จีน น่าจะทุ่มครึ่งที่ไทย แบบวิวดีมาก แต่ไม่มีหิมะตกนะ มีแค่หมอก แล้วก็อากาศประมาณลบสององศา แกจะบอกว่ามันดีมาก ใครมาเที่ยวเฉิงตู ใครอยากได้ประสบการณ์หิมะแบบภูเขาหิมะ ต้องมาเลยที่นี่ซีหลิง แบบเฉิงห่างจากในเมืองเฉิงตูนั่งรถบัสสองชั่วโมงถึง แล้วคือโรงแรมที่เนี่ย ที่เรามาเรามาเองนะ เราไม่ได้มากับทัวร์แต่ก็คือกล้าพูดได้เลยว่า เราว่าเกือบครึ่งโรงแรมเป็นคนไทย <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า โรงแรมที่ข้างบนเนี้ย มันมีแค่ไม่กี่โรงแรมที่เขารับชาวต่างชาติ นอกนั้นเขาจะรับแต่คนจีน อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมนะทำไมเขาถึงรับแต่คนจีนเขาไม่รับชาวต่างชาติอาจจะเป็นระบบของเขา อืมก็เลยว่า พอเรามาเช็คอินวันนี้วันที่หนึ่งมกราเจอคนไทยเยอะมาก แบบเอ้า อันนี้คนไทย เอ้า อันนี้ก็คนไทย อันนี้ก็คนไทยแบบเฮ้ยคนไทยอยู่ โอ้รู้สึกไม่แน่ใจว่าเขามากับทัวร์เองมาเที่ยวมาเองอะไรอย่างงี้ แต่รู้สึกว่า เออ รู้สึกว่าคนไทยเยอะ อืม ตอนนี้คนไทยน่าจะชอบมา เพราะมันใกล้ มันถูก แล้วก็ อืม นั่นแหละ ได้ประสบการณ์หิมะใหม่ๆ ไม่ต้องบินไปไกล ไม่ต้องเสียเงินแพงด้วย ใช่ลองมาดูนะคะ search ซีหลิงเนี่ย ปักแฮชแท็กไว้ให้ซีหลิงแบบ Snow Mountain แบบ สวยมาก บรรยากาศดี อืมแต่ถ้าใครไม่อยากพักบนภูเขาใช้ one day trip ก็ได้พักในเฉิงตู ก็เช้าไปเย็นกลับมาเช้าเช้าหน่อยตีสี่เอ้ยขึ้นรถขึ้นรถบัสเจ็ดโมง แล้วก็กลับตอนสี่โมงเย็นอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่สะดวกนอนข้างบน แต่เราคิดว่าเราอยากซึมซับแบบ ไอเย็นๆเยอะๆ ก็เลยนอนข้างบนเออก็สะดวกแล้วแต่สะดวกนั่นแหละค่ะ แนะนำแนะนำเดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ดูแบบโอ้ยสวยสวยสวย โอเค bye bye กันไหนไว้มีอะไรมาอัปเดตติดตามกันไว้นะคะ